ราสิปีก่อนหลังจากที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆพ่อของผมหยิบดินสอแท่งหนึ่งขึ้นมาให้กับผมและพี่ชายดูแล้วถามพวกเราว่าคิดว่าดินสอแท่งนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ผมจึงตอบไปว่า5บาทพี่ชายของผมตอบว่าไม่น่าเกิน10บาทพ่อของผมยิ้มแล้วบอกกับพวกเราว่าพ่อเพิ่งซื้อมันมาจากผู้ขายแนอเมซอนที่ราคา8,00พบาทผมและพี่ชายตกใจว่าทําไมดินสอไม้แท่งเดียวราคาถึง8 0 0พบาทผมจึงอุทานไปว่าพ่อโดนหลอกแล้วดินสอไม้ธรรมดาซื้อที่ห้างครบชุดก็ไม่เกินร้อย พ่อผมตอบว่าใช่สําหรับลูกราคาของมันไม่ถึง8,00 0บาทแน่แต่สําหรับพ่อราคา8,00 0บาทเป็นราคาที่ถูกมากถ้าคนขายขายแพงกว่านี้พ่อก็จะซื้อเมื่อพ่อพูดจบพ่อก็หยิบกล่องดินสอสีที่ถูกผลิตในปี96จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์กล่องหนึ่งขึ้นมาในกล่องมีดินสอสีที่ยังไม่ได้ใช้ครบทุกสียกเว้นสีเดียวคือสีแดงแล้วพ่อก็บอกผมกับพี่ชายว่านี่คือดินสอสียี่ห้อเดียวกันผลิตปีเดียวกัน สีเดียวกันกับแท่งที่ลูกทําหายไปตั้งแต่ตอนเด็กเมื่อพ่อเอาแท่งที่เพิ่งซื้อวางลงไปในกล่องราคาขั้นต่ำของกล่องดินสอสีครบชุดกล่องนี้อยู่ที่หนึ่งแสบาทโมเมนต์นั้นผมกับพี่ชายได้แต่ตะลึงไม่ใช่ตะลึงเพราะกล่องดินสอสีหายา,ยากครบชุดมีราคาสูงถึง1นึ0 0 0สบาทแต่ตะลึงเพราะมันทําให้พวกเราได้คิดอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น ทุกคนครับดินสอสีแท่งนั้นถูกคนส่วนใหญ่ให้ค่าเพียงแค่5-10ถึงบาทแต่เมื่อมันอยู่ถูกที่อยู่ในที่ที่ใช่มูลค่าของมันจึงเปลี่ยนไปนั่นก็ไม่ต่างจากชีวิตคนเราคุณจะไม่มีทางมีค่าถ้าไปอยู่กับคนที่ไม่เห็นมูลค่าที่แท้จริงของคุณมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์แต่มันรวมไปถึงชีวิตการทำงานบางครั้งต่อให้คุณเป็นเพชรแต่ลองนึกดูว่าถ้าเอาเพชรนั้นไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครเห็นมันก็จะเป็นเพียงแค่ก้อนหินธรรมดาชีวิตคนเราก็เช่นกันต่อให้เรามีมูลค่ามากเพียงด แต่ถ้าเอาไปวางไว้กับคนที่ไม่เห็นค่าคุณค่าที่เรามีก็ไร้ราคา ผมเชื่อเสมอว่าไม่มีใครไร้ค่ามีแต่อยู่ในที่ที่ทําให้เราไม่มีค่าเพียงแต่เราต้องหาที่ที่เหมาะกับเราให้เจอบางคนอาจสงสัยต่อว่าแล้วเราจะต้องทํำยังไงเราถึงจะเหมาะและเป็นคนที่มีคุณค่าสําหรับใครคนส่วนตัวผมเชื่อว่าการที่เราจะเป็นคนที่มีคุณค่าได้นั้นไม่ใช่การพยายามสร้างมูลค่ามากมายให้ตัวเองแต่คือการที่เราเป็นคนที่มีคุณค่ากับผู้อื่นคุณค่าในตัวเราจึงปรากฏขึ้นเช่นเดียวกันกับดินสอแท่งนั้นมันไม่ใช่ดินสอสีแท่งเดียวที่มีราคาแพง แต่เมื่อมันถูกนําไปรวมอย่างถูกที่มันจึงทําให้กล่องนินสอทั้งหมดมีมูลค่าขึ้นมาในชีวิตคนเราก็เช่นกันครับจงเลือกอยู่ในที่ที่ทําให้คุณมีคุณค่าเพราะที่นั่นการที่มีคุณก็ทําให้เขามีค่าเช่นกัน